อากาศดีตลอดปีได้สูดโอโซนทุกเช้าเหมือนได้reset ชีวิตทุกวัน ที่นี่ไม่ใช่รีสอร์ทแต่คือคอนโดตากอากาศเขาใหญ่ที่ให้คุณมีไลฟ์สไตล์ในฝัน เพียง 2 ชั่วโมงนิด ๆ จากกรุงเทพเท่านั้น จะมาสวีทกับคนรักหรือมาพักกันทั้งครอบครัวก็เหมาะเพราะห้องใหญ่และกว้างแบบนี้ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ครัวกับห้องนั่งเล่นใหญ่ ๆ เชื่อมต่อทุกพื้นที่ของความสุข ตื่นมาจิบกาแฟในตอนเช้ากับวิวเขาในวันฝนพรำมีระเบียงกว้างๆแบบนี้ ออกมานั่งรับลมหนาว หรือจะนอนดูดาวกับคนพิเศษก็เหมาะ ที่นี่คือเดอะวัลเล่เขาใหญ่ คอนโดคุณภาพจากแสนสิริบานเลื่อนนี้แค่ลากปิดก็กลายเป็นห้องนอนที่ 2 ได้อย่างลงตัว กลางวันเปิดเชื่อมต่อเป็นส่วนหนึ่งของโซนนั่งเล่น มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ทุกคนใช้งานได้สะดวก กลางคืนก็กลายเป็นห้องน้ำในตัวสำหรับห้องนอนที่ 2 ได้สบายเลย อุปกรณ์ครัวก็มีมาให้ครบ เตาไฟฟ้า hood ดูดควันพร้อมทำอาหารเช้าทานง่ายๆ หรือจะจัดมื้อเย็นชาบูปิ้งย่างก็ได้หมด ส่วน Master Bedroom มาพร้อมกับวิวเขา เฟอร์นิเจอร์มีให้ครบทั้งเตียงนอนชุดเครื่องนอน ตู้เสื้อผ้า มีห้องน้ำในตัวแบบนี้ แยกโซนเปียกโซนแห้ง มีโซน shower และถ้าวันไหน อยากนอนแช่น้ำอุ่นก็มีอ่างอาบน้ำให้แช่ตัวได้ feel ไปอีก ที่นี่ไม่ได้มีดีแค่ห้องสวย แต่เป็นโครงการที่ได้รับการดูแลอย่างดีด้วยทีมงานนิติบุคคลคุณภาพ 10 ปีก็ยังน่าอยู่เหมือนวันแรกที่สร้าง ภายในโครงการร่มรื่นสงบเหมาะสำหรับวันพักผ่อนของทั้งครอบครัว มีสระว่ายน้ำให้เด็กๆ ได้สนุก มีสวนไว้เดินเล่นยามเย็น พร้อมระบบรักษาความปลอดภัยให้ลูกบ้านตลอด 24 ชั่วโมง และยังมี EV Charger สำหรับรถไฟฟ้า ถ้าอยากมีบ้านหลังที่ 2 ไว้ตากอากาศ คอนโดเป็นตัวเลือกที่ดี เพราะการดูแลรักษาง่ายกว่าการมีบ้านเยอะ และถ้ามีนิติบุคคลดีๆ แบบที่นี่จะสะดวกสบายและอุ่นใจกว่ามากค่ะ คอนโดเดอะวัลเล่เขาใหญ่ห้องนี้ 74 ตารางเมตร ขาย 4.49 ล้าน ให้เช่า 30,000 บาทต่อเดือน ไม่อยากพลาดดีลสุดคุ้มแบบนี้รีบทัก Dya Property มานะคะ